ได้แล้ว
ไปติดที่บางซื่อ เดินแล้ว ของไม่มีคน บุคคลมาถามที่
ก่อนที่จะสวดพระปริตรธรรม พร้อมกันกับการให้พรเพื่อให้ คุณพรชัยเลิศสุวนิช ที่นำมาเป็นประธานเป็นหัวหน้า ในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้วายชน ที่เป็นบุพการีของตนนั้น อาตมาก็จะได้ กล่าวสัมโมทนียกถาปารภธรรม ให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาประชุมกันอยู่ในกุฏิพระธรรมกรรมฐานเก้านี้ ให้ได้สดับตรับฟังสักเล็กน้อย เนื่องเพราะว่า คุณพรชัยเลิศสุวนิชผู้มาเป็นหัวหน้านำพา ญาติพี่น้อง มาทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดาที่เอ่ยนามมาตอนที่ ได้ถวาย เป็นสังฆทานมาตกภัต ที่แปลว่าภัตเพื่อผู้ตาย ที่วายชนไปแล้วนั้น ได้มาถวายเป็นสังฆทาน สังฆทานก็แปลว่าเป็นทานที่เป็นไปในหมู่สงฆ์ เมื่อถวายมาเป็นสังฆทานอย่างนี้แล้ว อาตมาภาพก็ จะต้องทำการแจกทานคือนำไปมอบให้แก่พระภิกษุสงฆ์รูปนั้นรูปนี้ ที่อยู่ในวัชนะสงครามนี้ การที่ถวายเป็นสังฆทานนี้ มีส่วนดีมากๆตรงที่ว่า เราไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งก็จะไม่ทำให้เรานั้นไปติดในตัวบุคคล ที่สำคัญก็คือว่าในหมู่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่รวมกัน ไม่ว่าประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นเพื่อนสัพพมจารีอยู่ด้วยกันนั้นก็ตาม บางรูปบางท่านก็อาจจะเป็นผู้ที่มีศีลไม่ ได้ดีเรียกว่าเป็นผู้ทุศีล หรืออาจจะกลายเป็นอรชีบุคคลบุคคลผู้ไม่มีความยางอายเลยก็เป็นได้นะ ถ้าเราไปถวายเจาะจงเฉพาะพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเนี่ย เกิดไปเจอพระที่ทุศีลนั้นเข้าให้นะ ทานของเราก็จะได้คุณภาพลงมาหมายถึงว่าจะไม่ได้บุญไม่ได้อานิสงส์มากนะ เพราะว่าเราไปถวายเจาะจงตัวบุคคลกลายเป็นว่าไปเจอพระที่ทุศีล เป็นอลัชชีบุคคล เรียกว่าเป็นมังกุภูโตผู้ดื้อด้านหรือเก้อยากนั้นไปแล้ว แต่ถ้าเราถวายทานให้เป็นไปในหมู่สงฆ์โดยไม่จำเพาะ พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่เจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเลยนะ แล้วก็วางจิตเอาไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าให้เป็นจิตตการีคือความยำเกรงในหมู่สงฆ์ ไม่ว่าสงฆ์จะส่งตัวแทนพระภิกษุรูปใดมารับทานแทน จะเป็นพระภิกษุที่เพิ่งบวชใหม่ๆเป็นพระนวกะหรือว่าเป็นหลวงตาแก่ก็ตาม เราก็ตั้งจิตตการีก็คือความยำเกรงในหมู่สงฆ์นั้นเอาไว้ และเมื่อถวายไปในหมู่สงฆ์เช่นนี้แล้วเนี่ย ก็จะปลอดภัย เพราะว่าในหมู่สงฆ์นั้นมีพระภิกษุอยู่หลายรูปใช่ไหม แม้ว่าจะไปเจอรูปใดรูปหนึ่งที่เป็นพระทุศีลเป็นอลัชชีบุคคลเนี่ย ก็ยังมีพระที่เหลือที่ไม่ได้ทุศีลไม่เป็นอลัชชีบุคคลอยู่ในหมู่สงฆ์นั้นด้วยนะ ทานของเราก็จะได้ถือว่าปลอดภัยจากอลัชชีบุคคลนั้นไปได้ด้วยนะอันนี้ก็คือส่วนดีของการที่ถวายเป็นสังฆทาน เป็นไปในหมู่สงฆ์โดยไม่จำเพาะเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ทีนี้อาตมาภาพเองก็ถือว่าเป็นผู้รับในนามของพระสงฆ์ เมื่อรับในนามของพระสงฆ์แล้วเนี่ย ก็จะเอาไว้รูปเดียวไม่ได้นะเนี่ย บางสิ่งบางอย่างที่เห็นว่าพอจะเอาไปแจกได้นะก็ต้องเอาไปแจกนะ บางสิ่งบางอย่างที่เห็นว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ได้ก็ต้องเก็บเอาไว้ใช้นี่เป็นต้นนะ ที่จริงแล้วถ้ามองกันในแง่นี้นะ ทานที่เป็นไปในหมู่สงฆ์หรือว่าสังฆทานเนี่ยถ้าเป็นปัจจัยมาเนี่ยนะ ปัจจัยนั้นก็ต้องนำไปแบ่งกัน <laughs> ไปแจกกัน จะเราเฉพาะข้าวของสังฆทานอย่างนี้แล้วก็พระผู้รับนั้นเก็บปัจจัยเอาไว้น่าจะไม่ถูกนะ ถ้าเขาถวายเป็นสังฆทานยกขึ้นท่วมหัวเปล่งวาจาวิมานิไม่ยังพันเตพระทานิสัพปริวานิสังฆทานนานินะ ก็จะ รับปัจจัยนั้นเก็บไว้เป็นเพียงส่วนตัวคนเดียวไม่ได้ต้องนำปัจจัยจำนวนที่เขาถวายมา โดยส่วนมากนั้นก็ต้องไปแจกจ่ายให้แก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ เช่นที่ ถวายกฐินก็เหมือนกัน กฐินก็เป็นไปในหมู่สงฆ์ปัจจัยก็ต้องเข้าสู่ครองกลางที่เป็นของวัดที่เป็นของหมู่สงฆ์ แล้วก็มีปัจจัยที่มาถวายแก่พระสงฆ์ที่ลงไปรับกฐินนั้นแต่รูปแต่ละท่านก็ว่ากันไปตามจำนวนที่เหมาะสม ในการที่มาทำบุญอุทิศไปให้แก่ บิดามารดาผู้เป็นบุพการีชนของตนวายชนไปแล้วนั้น พ่อของ โยมเล็กโยมอัมพรเนี่ยเสียชีวิตไปนานหรือยังประมาณกี่ปี
นาน ตั้งแต่โยมอายุ22ค่ะ
22แล้วอ๋อนานแล้วหนึ่งเหมือนกันนะ
นานมากค่ะ
แสดงว่าอายุ ไม่มากเท่าไหร่ก็
พ่อ87ตอนเสีย
อ๋อ 87ก็ไม่น้อยละ
ก็มีแม่สองคน <laughs> แล้วเราเป็นแม่คนที่สอง
อ๋อเหรอ อ๋อมีหน้า ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั่นแหละของการทำบุญอุทิศไปให้แก่บิดามารดาบุพการีชนหรือญาติพี่น้องที่วายชนไปแล้วนั่น หรือแม้แต่ไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องของตนก็ตาม คนในครั้งพุทธกาลที่สืบมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ทำบุญอุทิศไปให้ แก่ผู้นั้นเหมือนกันที่เรียกว่าเป็นสัมภเวสีนะ คือถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยกระทำความผิดพลาด ทำอกุศล ให้เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์เช่นไปแอบกิน ของสงฆ์นั้นมานะ ไปแอบกินเอาของสงฆ์หรือไปนำเอาของสงฆ์มาใช้นะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ก็เรียกว่าแอบกินของสงฆ์นั่นเอง ถ้าไปแอบกินของสงฆ์หรือยักยอกเอาทรัพย์ของสงฆ์ แม้เป็นพระภิกษุที่อยู่ภายในวัดนี้ก็ตามนะมันมีสังฆภัณฑ์ที่เป็นของสงฆ์อยู่ แอบไปลักขโมยมาเนี่ยยักยอกออกมาอย่างนี้นะ ตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นเปรตนะ ได้ชื่อว่าเป็นปรทัตตุประชีวิเปรต แปลว่าเปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการอาศัยบุญกุศลที่ คนอื่นจะทำอุทิศไปให้ ปรทัตตะ ทัตตะแปลว่าให้ ปรทัตตะก็คือ โดยการให้ของคนอื่น คือเปรตพวกนี้เนี่ย จะไม่มีอาหารกินเป็นของตนเองนะ เปรตบางจำพวกเนี่ยยังมีอาหารกินเป็นของตนเอง แม้แต่สัตว์เดรัจฉานถ้าไปเกิดอยู่ในภพภูมินั้นแล้ว สัตว์เดรัจฉานก็จะมีอาหารกินเป็นของเขานะ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็มีอาหารกินของสัตว์นรก ยิ่งไปเกิดเป็นเทวดาก็มีอาหารทิพย์ของเทวดาที่จะให้กิน แต่ว่าเปรตพวกนี้เนี่ยไม่มีอาหารกินนะ ต้องอดอยากปากแห้งอยู่นั้นเป็นเวลายาวนานถ้าไม่มีใครทำอุทิศไปให้นะ ถ้าไม่มีใครทำบุญอุทิศไปให้เนี่ย เขาจะตกอยู่ในสภาพของความเป็นปรตูปชีวิตเปรตนั้น ยาวนานเลย เปรตที่เป็นพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ดำรงอยู่ในฐานะของความเป็นเปรตที่เรียกว่าปรตูปชีวิตเปรตเนี่ยอยู่ถึง60 กัปนะ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาหลายพระองค์เลย อุบัติขึ้นมาพระองค์นี้เช่นพระพุทธเจ้าสุมนวสิกขี เปรตพวกนี้น่ะ ที่มีผลมาจากที่ไปแอบกินของสงฆ์ คือพระเจ้าพิมพิสารสมัยนั้น ได้เป็นอำมาตย์คนหนึ่ง ที่ได้รับพระราชโองการจากพระราชาให้มาเป็นผู้จัดแจงทานเพื่อที่จะถวายให้แก่หมู่สงฆ์ แต่ว่า ญาติของพระเจ้าพิมพิสารตอนนั้นน่ะ ไปแอบลักกิน ข้าวของ ปัจจัยธรรมหรือข้าวประหารที่จะถวายให้แก่หมู่สงฆ์เนี่ย ไปแอบกินอาหารเหล่านั้นนะ เมื่อตายไปแล้วก็เลยไปเกิดเป็นเปรต ทีนี้พอไปเกิดเป็นเปรตที่ได้ชื่อว่าปรตุปชีวิเปรตเนี่ย พอพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเสด็จอุบัติขึ้นมาเนี่ย เปรตพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากสภาพของความเป็นเปรตไปได้ ก็เข้าไปหาพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วก็กราบทูลถามว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะได้ รับข้าวพระอาหารที่ทำบุญขึ้นมาจากญาติของข้าพเจ้าได้เมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเช่นพระพุทธเจ้าทรงนวสิกขีก็ตรัสบอกว่า รอไปอีกจนกว่า ญาติของพวกท่านทั้งหลาย จะไปเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร คือหมายคนนั้น จะไปเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ทีนี้ก็ถามมาตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้อุบัติขึ้นมาเนี่ย เวลายาวนานไปถึง60 กัปนะ ที่ไม่สามารถรอดพ้นจากสภาพของความเป็นเปรตไปได้นะ ทีนี้พอมาถึงสมัยของพระพุทธเจ้าสมณวโคดมของเราเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแล้วก็เป็นพระโสดาบันด้วยนะ พวกเปรต ที่รอคอยมาเป็นเวลายาวนานที่เป็นพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้น ก็มาปรากฏตัวให้เห็น ส่งเสียงปรากฏตัวให้เห็นในตอนกลางคืนที่พระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตรออกไปในนอกพระราชวัง เห็นเป็นตัวดำขมุกขมัวอยู่ข้างนอกแล้วส่งเสียงโหยหวนออกมาเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่านั่นคืออะไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกให้ทราบว่าเป็นพระญาติของพระองค์นั่นเองที่ตายไปเกิดเป็นเปรต ปรากฏเพื่อที่จะมาขอส่วนบุญจากพระองค์ให้ทำบุญอุทิศไปให้ นี่พระเจ้าพิมพิสารก็เลยนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่มา สวดพระกยาหาร พร้อมกับถวาย เภสัชปัจจยธรรมทั้งหลายให้แก่พระพุทธเจ้าที่มี ให้แก่พระพุทธเจ้าที่มีพระภิกษุสงฆ์นั้นเป็นบริวาร พอถวาย ข้าวปราหารอนัปปานะพร้อมกับ ผ้าไตรจีวรตอนนั้นแล้ว ก็ได้รับพรจากพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการกล่าวสัมโมทนียกถานั่นแหละ แต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารลืมอุทิศ
อืม
คือไม่ได้ตรวจน้ำอุทิศไปให้เลย
อืม
อันนี้เปรตมันก็ไม่ได้รับ มันก็มาปรากฏเหมือนเดิมนะ ก็ไปถามพระพุทธเจ้าใหม่ว่าทำไม เปรตพระญาติของข้าพระพุทธเจ้าจึง ยังมาปรากฏเห็นอยู่ ยังส่งเสียงได้ยินอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าเพราะพระองค์ไม่ได้ทำการอุทิศนะ อันนี้ต้องทำการอุทิศด้วยนะ เราจึงมีธรรมเนียมว่าจะต้อง ทำการตรวจน้ำอุทิศไปให้หลังจากที่ พระ ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารไปแล้ว นะแล้วก็ ทำการยถาสัพพีอนุโมทนา ก็จะ ทำการอุทิศส่วนบุญกุศลในตอนนั้นคือการตรวจน้ำนั่นเอง ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารก็จึงต้องมา ถวายภัตตาหารแต่พระพุทธเจ้าพระภิกษุสงฆ์ใหม่พร้อมกันกับไตรจีวรนะ เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆที่อยู่ในพระราชวังนั้นก็เอามาถวายแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะได้ไปให้แก่คนทั่วไปที่จะได้นุ่งห่มต่อไปเนี่ย และพระเจ้าพิมพิสารก็ทำการอุทิศผลโดยการตรวจน้ำอุทิศไปให้ ที่เราพูดคำว่า สุขิโต สุขิตาโหตุยาตโยใช่ไหม สุทินังวเปตนังอาสวัคยวนิพพานะปัจจโยตุสุขตาโหตุยาตโยนะ ทานที่ข้าพเจ้าให้แล้วดีเนอะจงไปถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าขอให้ญาติของข้าพเจ้ามีความสุขนะ พระเจ้าพิมพิสารก็ทำการอุทิศอย่างนั้น โดยการตรวจน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เปรตนี้เขามารอรับอยู่แล้วนะ เขามารอรับอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ ทีนี้การที่จะสำเร็จผลให้แก่เปรตได้เนี่ยที่เรียกว่าจากสภาพของความเป็นเปรตกลายไปเป็นเทวดาทันทีเนี่ย เพราะมันกับสวมเสื้อผ้าพอที่เป็นทิพย์ และมีอาหารทิพย์เกิดขึ้นได้ทันทีเนี่ย ก็ต่อเมื่อว่าถึงพร้อมด้วยเหตุ3-4ประการนะหนึ่ง คือ ทายกะทายิกานังสัมปทายะนะด้วยความถึงพร้อมแห่งทายกทายิกา ผู้ที่จะทำบุญที่ไปให้ สอง ปฏิคาหกานังสัมปทายะด้วยความถึงพร้อมของปฏิคาหก คือพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็จำเพาะว่าจะต้องมีศีลด้วยนะ <laughs> มารับทาน ของทายกทายิกาที่จะทำบุญที่ไปให้นั้น สาม ทายกทายิกานังอุทิศายะ ด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ของทายกทายิกา และข้อสุดท้ายคือเปตนังอนุโมทนายะ ด้วยการอนุโมทนา ของเปรตทั้งหลาย ถ้าเราทำบุญจะให้สำเร็จผล ได้อย่าง 100% เลยนะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าท่านไปอยู่ที่ไหนนะสมมติว่าท่านไปอยู่ในฐานะที่เรียกว่า ปรดุปชีวเปรตเนี่ย แล้วท่านพอรู้ว่า บุตรธิดาของท่านนะญาติพี่น้อง ได้ทำบุญที่จะอุทิศไปให้แก่ท่านเนี่ย ก็มาปรากฏรอที่จะอนุโมทนาเลยนะ สมมติว่าท่านมายืนอยู่ตรงนี้เลยนะ มารอ ฟังการทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ของบุตรธิดาญาติพี่น้องของท่าน พอพระยถาสัพพีแล้วก็ตรวจน้ำทิพย์ไปให้ เท่านั้นแหละ จะเปลี่ยนกายจากภาพของความเป็นเปรตนั้นไปเป็นเทวดาทันที แล้วก็จะมีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เป็นทิพย์สวมใส่ทันทีและมีอาหารทิพย์ข้าวและน้ำนั้นปรากฏ ให้ได้รับประทานที เรียกว่าพ้นทุกข์จากความเป็นเปรตไปได้ทันทีเลย อันนี้ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเราก็ไม่รู้ว่า พ่อแม่ของเราเนี่ยไปเกิดอยู่ในภพภูมิไหนเป็นอะไรใช่ไหม ดังนั้นทำให้ก่อนดีที่สุด <laughs> ทีนี้พอทำแล้วอย่างเนี้ย ชาวไทยเรา ที่มีความเมตตากรุณาอยู่อย่างเนี้ยก็เลยคิดว่า จะต้องทำไปให้แก่พวกเปรตที่เป็นสัมภเวสีเร่ร่อนที่ไม่มีญาติพี่น้องทำบุญที่ไปให้ด้วยนะ อันนี้จึงเป็นธรรมเนียมเกิดขึ้นในภายหลัง เพราะว่าถ้าไม่มีใครทำบุญไปให้แล้วพวกนี้จะอยู่ในสภาพความเป็นเปรตนั้นตลอดไปนะ ไม่สามารถพ้นออกมาจากอัตภาพของความเป็นเปรตนั้นได้เลยนะ ดังนั้นเราก็ต้องทำนะอันนี้ถือเป็นข้อสำคัญเลย ท่านก็บอกว่าฐานะโสปกัปปติอยู่ว่าจะสำเร็จได้ โดยฐานะก็หมายถึงว่า บิดามารดาผู้วายชนของเราไปแล้วนั้นน่ะ ต้องไปอยู่ในฐานะของความเป็นปรทัตตูปชีวเปรต ถ้าไปอยู่ในฐานะอื่นเช่นไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย ท่านก็มีอาหารของเทวดา เป็นของกินของตนเองไปนะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีอาหารของสัตว์เดรัจฉานที่จะให้กินไปนะ แต่เราก็มีธรรมเนียมว่า ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าไม่มารับส่วนบุญกุศลขอให้เทพาอารักษ์ได้ นำเอาบุญกุศลนี้ไปบอกกล่าวให้ทราบ อันนี้ก็จะสำเร็จเป็น อนุโมทนามัยหรือปฏิทานุโมทนามัยได้ถ้าท่านไปเกิดอยู่ในภพภูมิของเทวดาเป็นเทวดาไป ก็จะอนุโมทนานะเพราะว่ามีเทวดาเนี่ย นำเอาเรื่องของการทำบุญอุทิศไปให้ของบุตรธิดาเนี่ย ไปให้ท่านทราบพอทราบก็อนุโมทนานะเหมือนกับเราที่ไปปฏิบัติธรรมกลับมาแล้วก็ มาบอกพ่อบอกแม่ว่าหนูไปปฏิบัติธรรมมาเอาบุญมาฝากพ่อกับแม่นะ ท่านก็อนุโมทนายินดีอันนี้ก็จะได้บุญด้วยนะอันนี้จะต้องทราบ ถ้าหากว่าคุณพ่อเกียกยุ ชื่อนี้เป็นต้นนะฮะท่านไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีเทวดาเนี่ยที่เราขอให้เขาส่งข่าวไปให้นะ เป็นภูมิฐานเทวดาแหละขอให้ส่งข่าวไปให้แก่คุณพ่อที่อยู่ในสวงสวรรค์ชั้นเทวดาดาวดึงส์หรือว่าจตุมารัตน์ให้ทราบหน่อยนะ พอท่านทราบแล้วท่านก็จะอนุโมทนาชื่นอกชื่นใจมีความปิติยินดี ก็จะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้นได้ทันทีเลยนะ นี่ก็เป็นธรรมเนียมที่น่าอนุโมทนายินดี ที่คุณพรชัยเป็นต้นนะ นำญาติพี่น้องของตนมาทำบุญอุทิศไปให้แก่บุพการีชนบิดามารดาผู้วายชนไปแล้วนั้น ที่เป็นคุณพ่อของโยมเล็กด้วยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายินดีเป็นอย่างมาก ก็ขอให้การกล่าวสมโภชถาเป็น ธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการแสดงธรรมเทศนา ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลร่วมด้วยพร้อมกันกับการสวดพระปริธรรม ที่จะ ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล และจากการที่อาตมาฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลนี้แล้ว เอาไปให้แก่ คุณพ่อที่ เอ่ยนามมานี้ทั้งหมดนะ ขอเป็นที่ทราบกันคุณพ่อเกียกยุแท้ตั้งเป็นต้นเนี่ย ให้ได้อนุโมทนาแล้วก็ให้ได้เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศลที่ ญาติพี่น้อง บุตรธิดา ทำบุญอุทิศไปให้นั้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใด เป็นเทวดาหรือเป็นอะไรก็ตาม ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งไป สมดังเจตนาปรารภของท่านเจ้าภาพต้นทุกประการ อาตมาก็จะได้สวดพระปริธรรมแล้วก็ จะถาสพเพให้พรพร้อมกับให้ตรวจน้ำไปเลยนะ โอ้ทันอยู่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตวติตาโพวิญญติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเยยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะเรตังจตาริปุริสยุคานิประอัตตปริสปุคระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปานิโยทักขินโยอัญชลีกรณโยนุตตังปุยเกตังโลกัสสติ อวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังวิญญาณปัจจยนามรูปังนามรูปปัจจยสรายตนังสรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจจยเวทนาเวทนาปัจจยตนะตนะปัจจยอุปาทนาอุปาทนาปัจจยภโวภโวปัจจยชาติชาติปัจจยชรามรณังโสกะปริเทวโตโตมนุสุปายาสาสัมภวันติ โยเมตตาสเกวราสัตโตสัสมุทโยโหติอวิชชายตเววะเสสเวลาคตนุทาสังขารนุโทสังขารนุทาวิญญาณนุโทวิญญาณนุทานามรูปนิโรธนามรูปนิโรธาสรยตนุโทสรยนตราปัสสนิโรโทปัสสนิโรธาเวทนาโรโทเวทนาโรธาตนะโรโทตนะตาอุปาทนะโรโทอุปาทนะโรธาภวนิโรโท ภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณะโสกปริเทวตุโตมรสุปายาสันนิโรจันติอุเมตสเกวราสโทสันนิโรโทโหติ อาสวนาจะปารณปริตัญจะสวนาปูชาจะปูชนิยานะเอตมังครุตมังปฏิรูปสวะโสจะภูเปจะกตปุญญาตาตาสมาปณิติจตมังครุตมังโพสจันเจสิปัญจุนโยจังสิโตสุภาสิตาชวจาตมังครุตมังมาตาปิตุปัฏฐนังปุตตสระสังโฆนากุราชกัมมันเอตมังครุตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะตกนะจะสังโฆนวชนิกมเอตมังครุมังอาลติวิธิปาปามชปานะจะสยมุปปมาโดจะธรรมิสุเอตมังครุตมังคารวจินิวโตจะตันตุเตจะตังตาการเรนะธรรมะเอตมังครุตมังคติจะโสวจจาสมณะเนจนะสรังกรมสากชา เอตมังครุตมังตปุจปรมจริยจริยสัจจนาทัสนเนปัสสกิริยาเจตมังครุตมังอุตสรโกตมิจิเตตนากัมปติโสกัมลิชังเกมังเอตมังครุตมังเตนะสนกตวานาสัพพธรรมาปราชตาสัพพะโชทิงขจันติตันเตสังมังครุตมันติ ยังกิจิวิทังทวารองโกสเกโสยังรัตนังปณิตานังโนสมังอริกเตนะตัมพุทธรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสเวนตุกยังวิราคังมาตังปณิตังจระเจกสักยมนิสมัยโตนะเตนะตัมมันสมาธิกิจิตมะเตเมรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสเวนตุโต ยังพุทธิสโตปริวัณยุยังสมาธิมานาตริกัญญมาสมาธินาเตนะสมานุเวชเตเตมเตเมรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสวันตุเยปุกลาตัสสะปัสสะสตริยตานันยุกันติเตกริกนะสุขตสวากาเตสตินมาปรันติธรรมสังเกรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสวันตุยังพุทธิยสุภยุตามนัสสะเตนะเนกมิโนโกตมัสสะสนามิปฏิปทามตาวิการตมตามิติปฏิปุชนมานาธรรมสังเกรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสวันตุวโรวรโยวรตุวรโรอนุตรังพุทธ อนุตตรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมิพุทธิรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสวันตุขิรังปุรานังนวเนสัมภวังวิรัตจิตตริเกโพสมินตะเกนปิชาบริวิชตนิปฏิรายทายัมปิติโพอิเตมสังเกรัตนังปณิตังเตนะสัจจนะสวันตุ กรณียมัตุกุสรินยันตังสันตังปะทังอภิสเมจัสสโกโยจัสโสโยจัสโสโยจัสมุตุนติมณีสันตุโตโกจตุปโรสอปกิโกจัสโนกุปติสันตินุโยติปโกจัปะคโปกุเลสุนุคิตนะจักุตังสมาจเลกิจิระวิยูเปเลวะตยุติสุกิโนวะคิมโนโหตุปเสเปสัทธาปวันตุสุกิตาเยเกจิปานภูตติตถาวาทาวาลาวานวเสดติกาวายมันตวัมมชิมาลสกานุกุลติทาวายติระเยจตุเลวันติวิสิปุเตภูตาวาสัพพวิสิวาสเปสัทธาปวันตุสุกิตานะปรุปเรนตุกุเปตานิติมันติธนติมัญญตถกัตถตินังจิติปยาโยตราปริยกสัญญาณายมายาตุกเมสยา มาตายาทาริยังปุตังอายุสะเอกตุลเสเอวัมปีสัพพุกุปเตสุมานาสัมภเวเปรมานาเมตัญจะสปโรกสมิงมานาสัมภเวเปรมานาอุทังโตจตุริยาสัมภรังเวรังสัพพทังเตตังจรณิสโนวสยโนวสวจักมิโตตังสริเรเปมะเมตังมิหารังเตมาหุ ติติชนุขมานิสวะเรสเนสัมปโนกเมสุนิจกเนเรจกปะขปสยังปุเรติเต อติโลเกสิลคุโนสัจจังโสเจจินุตยเตนะสัจจนกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอวชิตวะธรรมปรังสริตวะปุปเกจเนสัจจภมนวาสยสัจจกิริยมกสังสติปทาปกนาสติปทาอวัตนามาตาปิตาเจเนกตาชาตเวปฏิปกมาสาสัจจเตมหังมหาปัสสลิจุลเสสัจจนะเจมวชริสิโสลาสักเรสนะกุตกังปตวายสริสเปนเปเมสโมนัสเอสเมนตัสเมนะสัจจมาระมิติสัจจนะเมสโมนติเอสามิสัจจปารมิติ อุเทจยัญจกุมาเอกราชาริสวโนปฏิวิสโรตังตังนามัสเมหาริสวนังปฏิวิสมัตยาจุกตาวิเลมทิวสังเอปเยพระมนาเวทกุสัพพะธรรมเตเมนะโมเตจมังปารยาตุรมตุพุทธนานะมตุปุริยานโมวิตนานะโมวิทยามาสุปริตังกตวมโรจรติเอสนาอเปตยาจุกุมาเอกราชาริสวโนปฏิวิสวตังตังนามัสเมหาริสวนังปฏิวิสรัญจยาสุราวินมุราตังเยพมนาเวทกุสัพพะธรรมเตเมนะโมเตจมังปารยาตุรมตุพุทธนานะมตุปุริยานโมวิตนานะโมวิทยาอิมังสุปริตังกตวมโรวาสมกปยติ ยตุนิมิตังโอมังกริโยจามนาโปสังนัสโตปปะกะโหตุสุมานากัมพุทธานุภเวนะเวนะสมัญญปิตังโอมังกริโยจามนาโปสังนัสโตปปะกุสุมันตังตามารูปมาเวนะเวนะสมัญญปิตังโอมังกริโยยามนาโปสังนัสโตปปะกุสุมันตังสังโฆปะเวนะสเมนโต โพจังโกเสเรสังตุธรรมานังวิเจทวิริยปิติปัสสะโพจังคาจตะปเรสมัตุเปกโพจังคาสัตเตสัพพะทัสนามุนาสมรกตาปวิตาบริกตาสังวัตันเตปิญญาในปริยาจปริยาเตระสัจวจนะสุเตตุสัพพทา เอกสมิงสมัยนะโทโมกรัญจกสมังกิเลเนตุเตสวะโพจังเคสัตตเสยเตจตังเปนติตวะบุรคามุจิอุตนะเอเตระสัจวจนะสุเตสุปตะเอกตาธรรมราชาปิกิริยดาปปิริโตจุตระเตนะเตเวบานะปนาปตวนะสัตนังสมุทิตวาจาภาราธรรมวราสนทเตนะสัจวจนะสุเตตุสุปตะเปนเตจาภาราเตนะปิวิสนังมคาตะไกรโสปตโนปฏิตมเตนะสัจวจนะสุเตโหตุสัพพทา สกตวุตรัตนังสุทังตุมาวรังหิตังติวุสนังพุทธเตจนะสุตนะนันสันตวะสเปตุขภูปสุเมสกตวะธรรมรัตนังสุทังตุมังวรังปริโมมาสมนาธรรมเตจนะสุตนะนันสันตวะสเปพายาวุปสุเมเตสกตวะสมรัตนัง โอสุทังอุตมังวารังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตจนะสุตนะนันสันตวะสเปโรคาวุปสุเมตุเต สักตวะพุทธรัตนังอุสตังอุตมังวรังหิตังทิวงสนังพุทธเตจนะสุตนะสัตวะสเปตุขภูปสุเมสกตวะธรรมรัตนังอุสตังอุตมังวรังปริโมสมนาธรรมเตจนะสุตนะสัตวะเปพยาวุปสุเมสกตวะสักรัตนังอุสตังอุตมังวรังอาหุนยังปานุยังสังฆเตจนะสุตนะสัตวะสเปโลคาวุปสุเมตุเต สิทธิกิจังสิทธิกรรมสิทธิลาโภจเนจังสัพพุสัพพโสสัพพโลโสภาสัพพโคสเดจนะเมนะสันติสิกจังสิทธิกรรมสิทธิลาโภจเนจังสัพพุสัพพโสสัพพโลโสภาสัพพโคสเดจนะเมนะสันติสิกจังสิทธิกรรมสิทธิลาโภจเนจังสัพพุสัพพโสสัพพโลโสภาสัพพโคสเดจนะวินาสันตุ เตรียมกรวดน้ำรับพรเลยนะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้คุณพ่อคุณแม่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา สัพพิติโยโยวัชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวนจโภคังโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต อย่างรวดเร็วโอ้เย็นไปหมดเลยโยมเล็ก เพราะมันใช้สมาธิมากใช้ความตั้งใจมากก็เกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิก็เกิดปิติเกิดสติความเย็น เย็นมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลย เพราะพระอาจารย์สวดไปแล้วรอบหนึ่งตอนเช้าก็เลยมีผลติดตามมาอยู่